สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้องเนสตี้ สไปรท์ซี่ชีวิตพลิกจับเงินล้านรวยแต่เด็กหาทุกอย่างมาได้ตั้งแต่ตอนเรียน เรียกว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กสำหรับน้องเนสตี้ สไปรท์ซี่หรือนิพิษพงษ์รักตนชาวจังหวัดพังงาเน็ตไอดอลที่โด่งดังตั้งแต่อายุ 10 ขวบจากการอัดคลิปรีวิวการแต่งหน้าสอนแต่งหน้าผ่านการไลฟ์ด้วยความสามารถเกินวัยความสดใสและสนุกสนานทำให้คลิปของเจ้าตัวได้รับความนิยมอย่างมากโดยเฉพาะการสาธิตวิธีแต่งหน้าให้หรูหราหมาเห่าจนกลายเป็นวลียอดฮิตแถมยังโกอินเตอร์ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศอีกด้วยอีกทั้งก่อนหน้านี้เนสตี้ สไปรท์ซี่มาร่วมพูดคุยในรายการโดยเจ้าตัวได้โตเป็นสาวแล้วจากเด็กหัวเกรียนตัวเล็กๆวัย 10 ขวบตอนนี้กลายมาเป็นสาวสะพรั่งวัย 16 ปี โดยช่วงนี้มาอยู่กรุงเทพ 2 เดือนเพราะปิดเทอมที่เห็นผมยาวคือต่อผมถ้าเปิดเทอมก็เอาออกกลายเป็นนักเรียนชายเหมือนเดิมช่วงที่เรียนเดินทางมากรุงเทพลงสนามบินสัปดาห์ละ1 ครั้งบินมาทุกสัปดาห์เพื่อมาทำงานตอนนี้เลยอยากเก็บตังค์ซื้อบ้านที่กรุงเทพเป็นของตัวเองเพราะทุกวันนี้เวลาบินมาทำงานก็ไปอยู่บ้านน้าเป็นบ้านหลังเล็กๆตอนนี้ขอเก็บตังค์ซื้อบ้านเพราะอีกไม่นานก็จะมาเรียนมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพการทำงานก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นไม่ต้องเดินทางหากย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นที่ทำให้โด่งดังเป็นเพราะเห็นคุณแม่เล่นสื่อออนไลน์เรารู้สึกอยากหาตังค์ดูแลครอบครัวเพราะที่บ้านยากจนพ่อแม่ทำงานหาเช้ากินค่ำวันๆแทบไม่พอกินด้วยเวลานอนก็นอนรวมกันในห้องโถงเราเคยดูละครเห็นในทีวีมีห้องลูกห้องพ่อแม่เราก็อยากมีห้องส่วนตัวแบบนั้นบ้างเคยบอกแม่ว่าเราจะทำให้ได้เราเอาความชอบของตัวเองที่ชอบแต่งหน้ามาถ่ายคลิปตอนแรกไม่คิดว่าจะสามารถทำตังได้แค่ทำไปตามความชอบเท่านั้นกระทั่งอายุ 10 ขวบหลังจากคลิปแพร่ออกไปมีงานติดต่อเข้ามาเยอะมากงานแรกในชีวิตตื่นเต้นมากได้ตัง 500 บาทไลฟ์ให้เขาไป 3 ชั่วโมงจากนั้นงานที่ 2 ยิ่งตื่นเต้นเพราะแค่ถ่ายรูปถือสินค้าได้ตังมา 10,000 บาทตอนนั้นยังไม่รู้จักค่าตัวอะไรเลยบอกพี่เขาว่าให้เท่าไรเอาหมดให้หนูทำงานอะไรก็ได้ทุกงานก็เอาตังค์ให้แม่เก็บไว้หมดตอนนั้นระยะเวลาเพียง 2 เดือนก็ได้เห็นตังค์1 ล้านบาทแล้วซึ่งมันรวดเร็วมากตอนนี้อยากให้ตัวเองบ้างเป้าหมายตอนนี้คือพอย้ายเข้ากรุงเทพจะต้องมีรถ1คันมีบ้าน1หลังและต่อไปจะประกวดมิสทิฟฟานี่และมงต้องลงหนูให้ได้ตั้งเป้าหมายไว้เราจะได้เตรียมตัวและมีความมั่นใจท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voicer News ขอบคุณครับ